ทุกคนคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยเนาะอินฟานที่วัน่นี้เราได้รับโอกาสพิเศษนะคะ
ใช
จากทางสวทเบตงหรือชื่อเต็มว่าอะไรคะอินฟาน
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเบตง
ค่ะนะคะโดยส่วนตัวแล้วนูเรียนี่ก็คือว่ามีโอกาสนะคะได้เป็นแขกรับเชิญนะคะในรายการต่างๆตั้งแต่ช่วงม.ปลายมาช่วงมหาวิทยาลัยถึงแม้แบบจบทำงานแล้วก็ยังถือว่ามีโอกาสได้มาทำนะคะแต่ส่วนอินฟานเนี่ยก็คืออินฟานเป็นคนที่เป็นนักวิทยุอยู่แล้วแต่ว่าเป็นของโรงเรียนถูกไหมคะ
ใช่ เป็นระดับของเพื่อการศึกษา
ใช่แต่ทีนี้คืออินฟานก็คือยังไม่ได้มีโอกาสขนาดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากที่วันนี้เราจะได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะแล้วก็หรือว่าอย่างหนึ่งคือได้มาร่วมจัดวิทยุกันนะคะ
อืม อืม
โอกาสดีๆเนี่ยก็ต้องอันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลมากเพราะว่าแบบไปแอลพี่เปิ้ลว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งความฝันเนาะ
ใช
เป็นหนึ่งค่วามฝันที่เราอยากจะทำมากที่แบบว่าแต่เรายังไม่รู้ยังไงแต่พี่เปิ้ลก็คือชวนตลอดแล้ววันนั้นก็มีโอกาสที่ดีนะคะพี่เปิ้ลก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะลองคุยกับหัวหน้าพี่เปิ้ลดูนะคะแล้วก็ได้เสนอผู้อำนวยการนะคะของสวทไปตรงไปนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการก็บอกว่า อุ๊ยยินดีมากเลยเนาะอินฟานเพราะว่าถือว่าเป็นงานด้านเยาวชนแล้วก็เยาวชนอยากจะทำด้วยนะคะก็เป็นไงบ้างพอตอนแรกๆอินฟานที่ได้รู้ว่าเนี่ยเราจะได้มาทำ
โอ้โฮตื่นเต้นมากอยู่ๆอาจารย์นูเรียส่งมา
เออ
ส่งมาเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้อะเราไปสวทนะอุ๊ยตกใจมากตื่นเต้นด้วยแบบว่า
<laughs>
เราก็ใฝ่ฝันอยู่เนาะอาจารย์เนาะเราก็ไม่คิดว่าฝันของเราเนี่ยก็จะเป็นจริงวันหนึ่งเนาะอาจารย์นูเรีย
เออ ใช่เพราะว่าอินฟานนี่คือถ้าสังเกตคือ
<laughs>
จะจัดบ่อยมากนะคะก็ของทางโรงเรียนนี้คนดูเยอะไหม
ใช่ ก็เยอะเยอะค่ะอาจารย์นูเรียนตอนนี้คนติดตามเพจก็เยอะด้วยใช่
อืมนะคะ ใช่ แต่ตอนนี้คือถือว่าแบบกว้างยิ่งขึ้นก็คือเนี่ยหลายพื้นที่นะคะจะได้ฟังของสวทเบตงกันเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวมาตามกัน
อืม
ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ไหนคะอินฟาน
อยู่ที่สวทจ้า
ห้องส่งนะคะนี่พี่จันนะคะจะเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับพวกเราใช่ไหมพี่ นะคะทุกวันพฤหัส นะคะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคะ เป็นยังไงคะตอนนี้มีอาการยังไงคะ
ตื่นเต้นพอสมควรค่ะ
ค่ะโอ้โห คุณเจเรา ไฮวอล์ค่ะ อะไรต่อ
ค่ะ
ก็เลยทำเพจขึ้นมานะฟานชื่อเพจว่าอะไรคะ
ใช่ครับ สุดๆแล้วป้ะสุดๆแล้วป้ะอ่าใช่ครับ
สุดๆสุดๆแล้วป่ะ
ใช่ค่ะจะสุดหรือป่ะอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะในคอนเทนต์ในเพจนี้มีอะไรบ้าง
คอนเทนต์จริงๆก็คือจริงๆเนี่ยเราต้องการก็คือทีมงานหลักก็คือมีอยู่4คนนะคะมีอาจารย์แวร์อารมันถ้าได้ยินอยู่ <laughs> คือเวียราชเป็นครูสอนศึกษานะคะก็มีหนูมีฟาแล้วก็มีอ๋อง4
อื ม ค่ะ
อืมครับ
คนแต่ทีนี้ก็จะมีสภานักเรียนมาแซมแซมมาเป็นเกรซมาเป็นใครก็ได้ที่เรารู้จัก
อืม อืมค่ะ
แล้วก็เราอยากจะโปรโมทเบตงน้องฟาน
ใช่ครับ
เราอยากจะโปรโมทเบตงกันโดยที่แบบว่าเหมือนเราอยากจะใช้เวลาว่างเพราะตอนนี้สื่อโซเชียลมันสำคัญเนาะพี่
ค่ะ
อยากจะแบบให้เขาเพราะส่วนมากเนี่ยคนจะมารีวิวเบตงเยอะมากถูกไหมคะ
ใช่บล็อกเกอร์ทั้งหลาย
ใช่ แต่ทีนี้เราก็คิดว่ายังไม่มีคนเบตง
จริง
ใช่
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะไหนๆก็เรามีโอกาสแล้วแบบฟานเขาแต่งอะไรได้แบบแต่งพวกกราฟิกได้เนาะ
ๆอ
ได้ได้ได้
พี่ฟ้าพี่แวร์เนี่ยคือก็คือเก่งพวกตัดต่อ
ืม ค่ะ
หนูก็จะแบบผู้ดำเนินรายการ <laughs> อองถือของ
อ๋อ
<laughs> เราเล่นคือจริงๆทุกคนก็ช่วยๆกันทำได้หมด
ค่ะ
ค่ะก็ มาคลิปแรกนะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรคะอิงฟาน
คลิปแรกตอนนั้นเราไปกันที่ street art
อ
ใช่
เราเดินกันทั่วเบตงเลยครับวัน
ื ม
ใช่
คลิปแรก
พี่คือแบบก็คือเราเห็น street art เนาะแต่ยังไม่เคยแบบว่าจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดิน
ใช่ครับ อืมก็เลย
อ๋อนี่ก็คือเดินไปทุกจุดเลย
ใช่
ใช่ใช่ครับก็เลยคิดว่า
โอ้โห
โอ้โห
อืมมันผ่อนคลายด้วย
เฮ้ย
มัน
นะครับ
ขอโทษค่ะ
ไกลมากเลยนะ
ใช่
<laughs> แต่ละที่
ใช่พี่แบบพวกหนูจอดที่ไหนนะฟานตอนนั้นรถ
ตอนนั้นเราจอดกันที่หน้าพลาซ่านะครับเรา
ใช่พี่
อืมค่ะ
สตาร์ทกันที่หน้าพลาซ่าครับ
หน้าพลาซ่าพวกหนูเดินทุกที่พี่ street art เดินไปถึงตรงนู้นค่ะเกือบหน้าศาลเบตงค่ะ
โอ้โห
จริงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำเพจอะเราไม่ได้เจออะไรที่มันเป็น moment
ใช่ถ้า ปกติแล้วอ่ะ
โอเคนะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอินฟานเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
เออ สนุกมากเลยจารย์ใช่จริงๆแรกๆเราคิดว่ามันจะแบบอุ๊ยอะไรเงี้ยแต่ว่ามาถึงปุ๊บพี่ๆเขาแบบโอ้เป็นกันเองสนุกมาก
ใช่และที่สำคัญคือได้มาเจอพี่วีระราชคือทุกคนในที่นี้ก็คือเป็นศิษย์เก่าวีระราชหมดเลย
เมามอยกันเลยเมื่อกี้
ทุกคนรักบ้านเกิดนะคะก็อย่าลืมติดตามรายการของพวกเราบ้านนี้มีสุขใช่ไหม
ใช่ ครับ
นะคะทุกวัน
พฤหัสเวลา 17 นาฬิกาถึง
นะคะ
18 นาฬิกาโดยประมาณ
ใช่ อยากฟังเพลงเพราะๆอะไรก็สามารถมา inbox ได้ ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย